สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จะให้ดูสแตมป์นะคะเห็นสแตมป์ค่ะเนี่ย อันนี้ สิบสตางค์ค่ะ มีอยู่ดวงเดียวเนี่ยสิบสตางค์ อันนี้นี่ค่ะนี่เนี่ยสิบสตางค์ อันนี้ยี่สิบสตางค์นะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็มี ยี่สิบห้าสตางค์รู้สึกจะมีอยู่อันเดียวเหมือนกัน นอกนั้นห้าสิบเห็นไหมคะห้าสิบสตางค์เจ็ดสิบห้าสตางค์ แล้วบาทยี่สิบห้าหนึ่งบาทไม่มีเนาะ มีบาทยี่สิบห้าเลย นี่ค่ะ บาทยี่สิบห้า อันนี้บาทยี่สิบห้าไหมคะเนาะ อันนี้ก็บาทยี่สิบห้าค่ะ เป็นอะไรที่แบบ สวยงามนะคะเพื่อนค่ะเนาะสวยงาม เป็นสิ่งที่ น่าเก็บรักษานะคะเพื่อนค่ะ เก็บรักษาเข้าไว้ เพราะว่ามันหายากเนาะไม่มีแล้ว เมื่อก่อนนี้เขาเขียนส่งจดหมายเนาะแต่ก็นี่ก็ไม่ค่อยได้เก็บเพราะว่านี่ไม่ค่อยมีใครส่งจดหมายมาให้ขอพี่ๆเขา นี่ค่ะอันนี้สองบาทนะคะเพื่อนค่ะ รัชกาลที่ห้าอันนี้ในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงอะไรนะ ไอ้นี่ไง แซกโซโฟนเนาะ นี่ค่ะ ในหลวงราชินี อันนี้อะไรนะเกี่ยวกับทำ เกษตรอะไรเงี้ยเนาะนี่ค่ะ แล้วก็เนี่ยการที่หนึ่งเนาะเนี่ยรัชกาลที่หนึ่ง โอเคดูนะครับเมื่อก่อนเนี่ยสแตมป์สมัยก่อนเนาะ เพราะต่อไปจะหาไม่ได้แล้วเพราะไม่ค่อยมีใครเขียนส่งจดหมาย นี่ค่ะเห็นไหมคะเนี่ย ค่ะ นี่ค่ะเนี่ย อันนี้เห็นไหมเนี่ยอันนี้ อันนี้ เนี่ยค่ะอันนี้สองบาทเหมือนกัน หาดูยากแล้วนะคะเพื่อนค่ะเนาะไม่มีแล้ว เก็บไว้ ให้ลูกให้หลานดูนะคะอู้ตอนนั้น อันนี้ก็สองบาทอันนี้ชำรุด แต่อันนี้สังคโลกไทยเนาะ ตอนนั้นนึกว่าหายเสียดายเสียใจแย่เลย ตอนนั้นเนาะที่ท่านสิ้นใหม่ๆอ่ะ อืมนึกว่าหลานเอาไปเล่น ไปหาจนเจอ มันอยู่ในรวมกับกองของไอ้นั้น หนังสือ เขาซุกอยู่ในกองหนังสือเนาะ อันนี้ก็สองบาทนะคะเพื่อนค่ะ สองบาท นี่ค่ะ เยอะมากอะสองบาทอะรุ่นนั้นที่เขาคนรู้จักกันเนาะ เขาเขาเก็บให้ เขาทำงานเกี่ยวกับพวกเนี้ย นี่ค่ะนี่ก็สองบาทสองบาทเยอะ สองบาท เป็นอะไรที่สวยงามนะคะเพื่อนค่ะดูค่ะ ไอ้สมุดถ้าชำรุดซะแล้วเนี่ยเดี๋ยวว่าจะไปหาซื้อ มาใส่ใหม่เนาะยังไม่ได้ไปหาซื้อมา อันนี้ก็สองบาทเพราะโอ้โหต้องกี่ปีแล้วคะเพื่อนๆค่ะต้องแต่เราเป็น สาวๆเนาะนี่ค่ะอันนี้ก็สองบาท แต่เราเป็นสาวๆอะเขาขาดมั่งอะไรมั่งเนี่ยชำรุดเนี่ย ขาดไปมั่งอะไรมั่งเนาะเราก็ ดูแลรักษาไว้ ค่ะคนเนี้ยขาดอันนี้ขาดเนี่ยขาดเนี่ย ขอบคุณนะคะเพื่อนๆค่ะเนาะดูดูต่อดูต่อ อันนี้ก็สองบาทนะคะเนี่ย สองบาทอันนี้เป็นสแตมป์ต่างประเทศค่ะมีอยู่สามดวงสแตมป์ต่างประเทศเนาะ มีอยู่สามดวง แล้วก็อันนี้เป็นอากรสแตมป์ที่ไว้ติด <coughs> อะไรต่างๆเนาะเนี่ยเป็นอากรสแตมป์สิบสตางค์ สมัยก่อนเวลามีอะไรต่างๆเขาก็จะติดติดอากรสแตมป์เนาะ อันนี้สามบาท สามบาทก็มีอยู่แค่สามแล้วยังมีอีกไม่รู้หายไปไหนยังหาไม่เจอค่ะใส่ถุงเข้าไว้ ก็คงอยู่ในบ้านนี่แหละเนาะ เก็บไว้ค่ะอันนี้สวยมากเนี่ยอันนี้เป็นอันใหม่ สามบาท เป็นสแตมป์ที่นั่นเนาะ เพราะนั้นนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยเป็นอะไรที่เราเนาะ เก็บรักษาไว้อาจจะชำรุดบ้างอะไรบ้างบางทีเมื่อก่อนเราไม่รู้เรื่องเนาะ การ เก็บอะไรเงี้ยเรายังไม่ค่อยจะเป็นไงเนี่ยอันนี้ชำรุด อันนี้ชำรุดขาดเนี่ยขาด อันนี้เขาขาดไงเขาก็เลยเนี่ยมาซ้อนกันเนี่ยตรงนี้เขาขาดตรงนี้เขาขาด ค่ะก็เนาะ นี่ค่ะเนาะ สวยๆงามๆค่ะเพื่อนค่ะหาดูได้ยากนะคะเราก็เนาะเก็บรักษาไว้ เอาไว้ให้ลูกหลานดูว่าอินเนาะนี่สมัยก่อนนี่นะ อย่างนี้เป็นการเขียนจดหมายมาหากันอะไรอย่างเงี้ย เนาะ ซึ่งสมัยนี้ไม่มีแล้วค่ะไม่มีแล้วเนาะ อย่างนี้สวยงามนะคะเพื่อนค่ะเนาะ เป็นอะไรที่เก็บรักษาไว้ นี่ค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณที่มา ให้กำลังใจกันเสมอเนาะขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ คลิปนี้ก็ขอแค่นี้นะคะ